ลมไฟประกอบเป็นตัวเรา และเป็นโลก อยู่ในระบบจักรวาล ที่ดิฉันพูดให้คุณฟังเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลและผสมผสานเป็นอันหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลสักวันหนึ่ง ร่างกายเราก็ถูกเขาเอาไปทิ้ง กระดูกของเราก็เอาไปทิ้งทะเล และไอ้ทะเลเนี่ยเขาก็ดูดเอาทรายขึ้นมาไปสร้างตึกคอนโด มันไปไหนอะนะร่างกายและสังขารนั้นย่อมเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาและล่วงเลยไปแต่ความจริงและความดีเท่านั้นที่จะเป็นอมตะ ความดีเท่านั้นที่จะอยู่เป็นอมตะ ความสุขทางวัตถุ อำนาจบุญวาสนาบารมีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นความสุขภายนอกและ แต่ความสุขที่แท้จริงก็คือความสุขภายในจิตใจ ที่เราได้ทำความดี อุดมคตินี้ทำให้ชีวิตได้มีความหมาย ถ้าคุณไม่มีอุดมคติไม่มีอุดมคติแล้วมุ่งสู่โลกแห่งอุดมคติเนี่ย มันจะอยู่ได้ยังไงมนุษย์อ่ะ มนุษย์เนี่ยทุกรูปทุกนามปรารถนาในโลกของอุดมคติในโลกของคุณงามความดี ทุกคติ ทุกศาสนา ทุกลัทธิ ความเชื่อและปรัชญามุ่งไปสู่ความดีงาม ใช่หรือไม่คะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งนี้คุณเล็กบอกว่าตั้งจิตเพื่อฟ้าดินมีชีวิตเพื่อมนุษยชาติสืบต่อวิทยาการจากปราชญ์ในอดีตสู่ยอดเนี่ยนะคะ และสร้างสรรค์สันติสุขชั่วกาลนาน นะคะให้แก่มนุษย์นี่คือเป้าหมาย อันแท้จริงนี่คือวัตถุประสงค์ ของคุณเล็กวิริยพันธ์และท่านได้จากเราไปแล้วเมื่อปี 39 ผู้ที่สานต่อและโครงการสร้าง สิ่งเหล่านี้ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ลูกชายท่านคนที่ 5 ก็นำสิ่งเหล่านี้เอาออกมานะคะแต่คุณเล็กได้สั่งไว้ว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ตามยุคตามสมัย ให้เห็นเหมาะเห็นควรแต่คอนเทนต์เพื่อให้ใช้ศิลปะเป็นสื่อให้มนุษย์เรานั้นตระหนักถึงคุณงามความดี เราได้ตระหนักกันหรือยังคะ?